วันนี้เราจะมาจับปลากันนะครับ วันนี้ ไม่รู้นะจะได้กี่ตัว
ซ้ำนี่ล่ะเด้อ
โอ้ วันนี้จะมาจับปลาเลยเนี่ย โอ้ ปลาหลายอยู่ มาถึงก็ปลาก็ขึ้นต้อนรับเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูหลังคลิปเนาะ
ผู้ใด บออีแพ้มันโทรมาบอกว่า
ตอนนี้ก็กำลังจะกางตะข่ายสีฟ้าๆแล้วนะครับ กำลังจะลากปลาดูว่ามันจะได้สักกี่ตัว ช่วงนี้ผักตบมันเยอะไปหน่อยนะ จะออกคันๆสักหน่อยนึง โอ้ รับรองว่ามีปลาแน่ๆ
อ้วนโชว์หน่อยอ้วน
สิ่งที่คิดไว้ก็มีจริงๆด้วย ปลา ตักแค่รอบแรกเองนะเนี่ย พอได้อยู่
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
จับใส่ปากกระแยงจับอยู่
พูนไปไล่งูไป เออ จับห้องเอาใส่กระแยงห้องเลย
จับใส่กระแยงห้องตัว
เดี๋ยวมันจะอยู่
เออ ยังวะ ยังปลาหมอ กำลังจะหาปลากันอยู่ โอ้ย คนพื้นที่หาได้ต้องหลายตัว ส่วนเรานี่ดิ จับได้แค่ไม่กี่ตัวเอง ตัดจากคลิปไปเมื่อกี้นี่น่าจะรอบที่ 2 แล้วล่ะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ โอ้ หลายเติบ เสร็จแล้วจะรออะไรแล้วก็เผาปลาสิครับ โอ้ อากาศเย็นๆเนาะ ต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ย นี่ที่จับมาได้นี่ หลายโตอยู่ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ